สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำสมาชิกใหม่ๆนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เมื่อเราได้สมัครเรียบร้อยแล้วตามที่ลิงก์ที่ผู้แนะนำส่งมาให้นะครับ เราก็สามารถที่จะเข้าไปโหลด Application ตาม SMS ที่เขาส่งให้ทางมือถือแล้วนะครับ พอเราโหลด Application แล้วนะครับ เรามาข้อที่ 2 นะครับ เราก็สามารถที่จะเข้าไปใช้งานใน Application ได้เลยนะครับ และใน Application นั้นนะครับ สมมุติว่าเราเขียนข้อมูลอะไรผิดพลาดไปนะครับ เราสามารถที่จะไปแก้ไขได้ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะชื่อบัตรประชาชนหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ในหน้าข้อมูลตรงนี้นะครับ ต่อไปอย่างที่ 3 นะครับ สมมุติว่าเราจะซื้อประกันรถนะครับ ประกันรถหรือว่าประกันอย่างอื่นก็มีนะ อย่างเช่น ประกันชีวิตอะไรก็มีนะครับ สมมุติว่าประกันรถแล้วกันนะครับ ประกันรถเราก็เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมีส่วนย่อยนะ สามารถที่จะมาเช็คเบี้ยที่ประกันออโต้ ประกันออโต้นี่ก็หมายถึงว่าประกันรถทั่วๆไปนะครับ เราสามารถที่เช็คเบี้ยออโต้ได้ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ ก็คือโอนโค้ดและงานใหม่คำว่าโอนโค้ดก็หมายถึงว่าเราซื้อจากที่อื่นมานะครับ หรือลูกค้าเราซื้อจากที่อื่นมาบริษัทนั้นนะครับ แล้วก็จะมาซื้อกับฟินก็คือบริษัทเดิมนะครับ เช่นเราซื้อจากที่อื่นมาปีที่แล้ววิริยะ เราจะมาซื้อกับฟินก็เป็นวิริยะเหมือนเดิม อันนี้เขาเรียกโอนโค้ดนะครับ และถ้าเกิดว่าเป็นงานใหม่นี่เหมาะสำหรับที่ว่าเป็นรถใหญ่นะครับ หรือว่ารถยุโรป หรือว่ารถมีการตกแต่งนะครับ อะไรที่พิเศษพิเศษให้มาเช็คที่งานใหม่นะครับหรือรถเราเป็นรถที่อายุเยอะๆ ไม่สามารถที่จะเช็คในเบี้ยออโต้ได้เจอนะครับ เราก็สามารถที่มาเช็คที่งานใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี้เป็นการเช็คคร่าวๆนะครับ ก็ถ้าเป็นประกันรถก็มีเบี้ยออโต้นะครับ เบี้ยโอนโค้ด และก็เบี้ยงานใหม่นะครับ หลังจากที่เราพอใจเบี้ยประกันแล้วนะครับ เราก็สามารถที่มาแจ้งงานเพื่อซื้อประกันรถได้นะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราติดขัดปัญหาตรงไหนเกี่ยวกับด้านการขายหรือการซื้อประกันนะครับ เราสามารถที่จะติดต่อ sales member เราได้นะครับ sales member อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มีทั้ง LINE และเบอร์โทรนะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปคุยหรือว่า add ไลน์คุยกับเขาได้ตรงนี้เลยนะครับสำหรับงานขายเรื่องทั่วๆไปนะครับ เราก็สามารถที่จะปรึกษาผู้แนะนำเราได้นะครับ และข้อที่ 5 นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราสนใจที่จะสร้างรายได้กับฟินนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เมื่อเราสมัครเป็นสมาชิกแล้ว เราก็จะมีลิงก์ของเราแล้วนะครับ อันนี้นะครับลิงก์ของเรา เราสามารถที่จะเข้าไปเอาใน Application ฟินได้เลยนะครับ และลิงก์นั้นนะครับ เราก็เอาไปกระจายให้กับบุคคลภายนอกได้นะครับ ไม่ว่าเป็นการกระจายให้เขาทำธุรกิจเหมือนเรานะครับ ตามลิงก์นี้นะครับ หรือกระจายไปให้เขาซื้อประกันนะครับ ตามลิงก์นี้นะครับ เมื่อเราได้กระจายลิงก์ไปแล้วนะครับ เราอาจจะมีรายได้เกิดโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะครับ เพราะเขาไปใช้ Application นั้นเองว่าลิงก์นั้นนะครับของเขาและของเราผูกกันนะครับ เขาอาจจะไปแตกลูกแตกหลาน เราก็ได้ยอดมารวมกับที่เรานะครับ และเราก็จะได้ค่าแนะนำและค่าสายงานต่อๆกันไปนะครับ เป็นรายได้ Passive Income นะครับ ส่วนนี้นะครับ คลิปนี้เป็นข้อแนะนำเบื้องต้นสำหรับสมาชิกใหม่นะครับ และเราสามารถที่เข้ามาเรียนรู้ ต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ ผมว่าไม่เกินปีนะครับ ถ้าเรามีการแชร์ Application ไปเรื่อยๆนะครับ และเขามีการแชร์ต่อๆกันไปนะครับ เราก็จะมีรายได้เป็น Passive Income นะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ